สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะพี่โต้งสวัสดีทุกคนนะคะแก้มนะคะ
น้องฟลามิงแก้มสวัสดีสวัสดี ตอนนี้เราอยู่กับน้อง
สวัสดีค่ะ
FLAMINGAM นะครับ จาก The Rapper Season 3 Civil War ของเรา
เย้พี่โต้งวันนี้หนูเอา
เป็นไงบ้างครับ
ไซด์แวร์มาใส่ด้วยนะคะ
โอ้ ต้องนี้ ช่วยขายของดีมาก <laughs> เป็นไงบ้างครับรายการจบไปแข่งมาเป็นไงบ้างเล่าให้เพื่อนๆฟังกันหน่อยได้ไหมว่า
ค่ะ
ได้อะไรจากรายการไปบ้างสนุกอะไรยังไง
โอ้ ได้เยอะมากเลยค่ะ ทุกคนได้แบบ ประสบการณ์ได้แบบว่าความรู้เรื่องการแรปใหม่ๆเยอะมากเพราะว่าตอนแรกแก้มแบบใหม่มากจริงๆนะคะ แล้วก็ได้แบบว่า คือพี่ๆโค้ชทุกๆคนนะให้คำแนะนำเลยแบบดีมากดีมากๆมากๆมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณครับยินดีแล้วเราได้ทำเพลงออกมาเป็นของตัวเองบ้างอย่างหลังจากที่ไปแข่งในรายการมา
ค่ะ อ๋อตอนนี้หนูทำเพลงแล้วนะคะ แล้วก็ถ่าย MV เสร็จแล้วทุกอย่างเสร็จแล้ว เป็นเพลงแรกในชีวิตหนูเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็จะลงใน channel ของพี่ปูจานนะคะ เพราะว่ามีพี่ปูจานมา feat ด้วยค่ะเพลงนี้
โอ้ยปูจานปูจานปูจาน แล้วเพลงออกเมื่อไหร่โปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อยเผื่อคนรอเข้าไปดู
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
MV
ก็เพลงออกเร็วๆนี้นะคะ เป็นเพลงที่ สนุกค่ะ เป็นเพลงแนวสนุกแล้วกัน อาจจะขออุบชื่อเพลงไว้ก่อน แล้วก็ยังไงฝาก
โอเค
subscribe ปูจานไว้รอก็ได้ค่ะ
โอเคแต่ตอนนี้คุณอยู่กับรายการ 2P นะครับ Rap from Home คุณพร้อมหรือเปล่า
ค่ะ
พร้อม spit ป่ะพร้อม
หนูไม่ได้เตรียมมาเยอะนะคะ
spit ป่ะ
เตรียมมาประมาณหนึ่ง
กี่บาร์กี่บาร์ดีวันนี้กี่บาร์ดี
ประมาณหนึ่งอะค่ะ
มาลองดู
ลองดูก่อนก็ได้ค่ะ
จัดไป
ตื่นเต้น นะคะ หากคุณมองว่าแรปเป็นเพียงฝันเพ้อๆไปวันๆมองฝันเป็นภาพร่าง ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนหรือลองทำเมื่อไหร่และฝันนั้นจะกลายเป็นภาพวาดหนูอาจล้มอาจเจ็บมาสักหน่อยแต่จะไม่ยอมปล่อยทิ้งฝันลงข้างล่าง จากเด็กน้อยไม่เจียมตัวเองดีมายืนในเวทีอย่างที่ทุกท่านทราบอย่ามองว่ามันยากมันไม่มีเกณฑ์มาวัดหรือกฎหลายบรรทัดเหมือนสูตรคูณทำตามใจสิคะเราก็จะโตแล้วป้าไม่ต้องให้ใครมาผูกจมูกจูงเอามีอุปสรรคเหมือนกล่องที่ใกล้พังก็ใช้ประสบการณ์มาช่วยคุณอุดรูก็จะทำให้เห็นว่านี่แหละแก้มเองโดยใช้ทุกงานเพลงเป็นเครื่องพิสูจน์ดู
วู้ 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 เอ้ยโทรมาอยากฟังอีกอ่ะมีอีกเปล่าอ่ะอยากฟังอีกอ่ะมีอีกไหมอ่ะ
อุ๊ย มีไว้เหรอคะเอาอันไหนดีเอาอีกอันหนึ่งก็ได้ค่ะ
ไม่มีแล้วเหรออยากฟังอีกอ่ะ
แล้ว
มา
<laughs> เดี๋ยวนะคะนึกก่อนนะ เด็กคนนี้ skill ยังคงใหม่จะสู้เขาได้ไงน้องคงไม่ไหวมั้ง ฟังเราแรปในเพลงไม่กี่คำก็ดันตัดสินกันนี่มันไม่ไหวนะ ใช้คีย์บอร์ดเป็นโล่กำบังกายพ่นคำกันเป็นไฟมันแฟร์ตรงไหนคะ บอกแรปเรามันกากมันง่ายไปงั้นเข้ามาใกล้ๆแล้วฟังดูใหม่นะ เห็นแค่หน้าก็บอกว่าเรากระจอกมาดูกันออก
วู้
เห็นแค่หน้าก็บอกว่าเรากระจอกอายุก็อ่อนมาดูกันออกไม่สู้คนหรอกไม่เคยจะฟังกัน เงียบแล้วฟังให้จบครั้งนี้แก้มจะไม่ตลกนี่พัฒนา skill มาตบให้คุณน่ะหลาบจำทำในสิ่งที่รักพวกแกมันอยากทำให้มันสำเร็จจนคุณน่ะอยากฟังและเพศเสื้อผ้าหน้าผมคงไม่ใช่เหตุผลที่จะเอามาด่ากันนะวุ๊
วู้
ขอบคุณค่ะ หนูไม่ค่อยได้เตรียมตัวมา
เฮ้ย คือพอมาฟังข้างนอกเนี้ยมันดูเป็นแบบเป็นฟรีสไตล์มันดูเป็นตัวเอง